สวัสดีโอล่าโอล่าสวัสดีทุกคนโอล่าปุสว์โอล่าปุสว์สวัสดีทุกคนบุงเดียตดุช b o m dia to o u s ุคำทักทายในตอนเชา้า Bo m dia b บ m d เดียคำทักทายในตอนบ่าย b o t t r r d e b o a tarde. คำทักทายในตอนค่ำหรือ คำกล่าวราตรีสวัสดิ์โบนยตโบนนตเป็นเวลานาน,านมากอาตังตุเต็งปุอาตังต uh. ุเต็งปุ uh. ยินดีมากที่ได้รู้จกักมุยตูประเซรรฐ m er. u ้ t ตู r ประเซรชอบมาก m u ้ t ตู o กอสตูมุ้ยตู t กอสขอบคุณครับขอบคุณค่ะโอบริกาดูโอบริกาด b โอบริกาดู Obrigada ฉันชอบคุณ go s ต u d ิตีติคุณเป็นคนตลกแอด,ดิว r รตีดูดิว r รตีดะ d อด,ดิว t รตีดูดิว t รตี คุณเป็นคนวิเศษเอฟังตาสติกุฟังตาสติกะเอฟังตาสติกุฟังตาสติกะคุณเป็นคนหล่อเอชลินดูจิร่บุนิโต้เอชลินดูจิร่บุนิโต้ คุณเป็นคนสวยเอชลิงดาชีราบนิตาเอชลิงดาชีราบนิตาฉันรักคุณอมูตอมูต ผมไม่ได้รักคุณเนาตเตืออรอโมเนาตเตืออรอโมฉันคิดถึงคุณเต็นยูซาวดาช,ดชตัวชเต็นยูซาวดาชตัวชฉันขอกอดคุณหน่อย เดชามึอบราซาร์ตเดชามึอบราซาร์ตคุณชื่ออะไรโกมุสชามะโกมุสชามะฉันชื่ออานาชามุมึอานา ชามือมืออานนะฉันเป็นคนไทยสโ,โตไตลิงเดชไตลิงเดซ่โตไตลิงเดชไตลิงเดซ่ฉันเป็นคนเม็กซิกันสโอมูอชิกานุมูชิกานะ s o m e x i c a n o m e x i c a n a ฉันเป็นคนโปรตุเกส s o p o r t u g u e s h p o r t u g u e s a s o p o r t u g u e s h p o r t u g u e s a ฉันเป็นคนฝรั่งเศส s o f r a n ั e s f r a n ั่ง s ศ so f r a n c e s francesa ฉันเป็นคนสเปน so e spagnol e spagnola so e spagnol e spagnola ฉันเป็นคนเยอรมัน so alemão alemán so a l i m a n a l i m a ฉันเป็นคนอิตาลี so italiano italiana so italiano อิตาเลียคุณอายุเท่าไหร่กูอิดาดูแต่งกูอิดาดูแต่ง คุณอายุเท่าไหร่กว a งตูชานูเต็งกวางตูาูเต็งฉันอายุ24ปีเต็งยูวิ u ่นุชเต็ยูวิ่นุชเวลากี่โมง ือออราสังคือออรางเวลาเก้าโมงเช้าเ้านอฟดามันย้านอฟดามัยัเวลาสามทุ่มนอฟดานอย์ Found not d o w n o o t d ฉันไม่มีเวลาออกไป Não tenho tempo para s ir. Não tenho tempo para s ir. พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉัน e m a nasci no ano. u e m a nasci no ano. u ปีน,นี้เอชเตือนูเอชเตืออนุสัปดาห์ที่จะมาถึงเอสมานาคือแวงเอสมานาคือแวงวันเกิดของฉันอูมเมลอนิวรซาริว o meu aniversário ขอสแสดงความยินดี parabéns parabéns ขอให้มีความสุขวันสุดสัปดาห์ bom fim de semana bom fim de semana ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพบัววิอาเชงบัววิอาเชงขอให้โชคดีบัวซอตบัวซอตขอให้มีความสุขกับการทำงานมงตระบาดิล Bom trabalho. วันนี้เป็นวันอะไร g u e dia é hoje? g u e dia é hoje? วันนี้เป็นวันอังคาร Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira. วันนี้เป็นวันที่สองของเดือนมีนาคมโอเจอแอเดอช์เด,ดอมาสูโอจอแอเดยช์เดอมารสูฉันกำลังยุง่งอิสโตโ,โอคุอปาดดโอคุปาดออิสโตโอคุปาดดโอคุปาดา ฉันกำลังว่างอึชโตลีฟร์อึชโตลีฟร์คุณกำลังทำอะไรออกคออึชตาเอฟเฟซิเอร์ออกคออึชตาเอฟเฟซิเอร์วันนี้คุณทำอะไรมาบ้าง O que fizeste hoje? O que fizeste hoje? วันนี้ Hoje Hoje พรุ่งนี้เอมญังเอมญัง เมื่อวานองแตงองแตงถัดจากวันพรุ่งนี้ The boys de a m a n ั ã The boys d ออ m a n ัง,งพรุ่งนี้เป็นวันพุธ เอามาเมนยาเอาาี่ยว์วันเสาร์เอเมนยาเอี่ยว์ันเสรเมื่อวานเป็นวันอะไรกืเดียวฟอยองแตงกืเดียวฟอยองแตงเมื่อวานเป็นวันจันทร์ องเต็งฟอยสกคุงดาเฟ r a รองต o งฟยส์ d ุงด i เฟรพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรอูกฟาซ e s เอ a มนยัง u อ f a ฟาซ a m เอ h มยังฉันพูดภาษาโปรตุเกสได้ดี ฟาลูบายโปรตุเกสฟาลูบา p o r รตุ u ก s ฉันพูดภาษาโปรตุเกสได้นิดหน่อย l o ล m p ุงโ o d ู p o r ป u ตุเก f a าล um ุ o โป o ู e p o ป t ตุเก s ฉันมาก,กับพ่อของฉัน เวงนิวโกองอุเมลไปเว่งนิวกองอุเมลไปเขาเป็นพ่อของฉันเอียนเหลียอุเมลไปเอียนเหลียอุเมลไปหล่อนเป็นแม่ของฉัน Ele, Ele, คุณสามารถพูดช้ากว่านี้ได้ไหมโปรดดื่วลาร์ a มช d e ดวัการปุรฟาวอร์โปดดื่วลามช์เดวักาปฟวร คุณพูดซ้ำได้ไหมปอดดูรืปตีร์อัฟราส์ปรดดูรืปตีร์อัฟราส์คุณพูดซ้ำได้ไหมปรดดูรืปตีรปูร์ฟวอร์ปอดดชรืบตีร์ปูรวอร์ สะกดว่าอย่างไรกุมูซูลซเลตระกุมูซูลซเลตระคุณสามารถเขียนได้ไหมปอดชูสชคเขเวร์ปรฟาวอร์ปอดชูสชคเขเวร์ปรฟาวอร์คำ ราฟราปราฟราข้อความ text to text to คำนี้หมายความว่าอย่างไรอุคือซิกฟิคาเอชตาปราฟรา O q ค e s, ¿S i g n i f i c a r a คุณสามารถอธิบายได้ไหมพอด e อ x p l i c กา p o ป f a v o ร Pode อธิบกาปรฟอรฉันเข้าใจก้งเพืองดูกงเพื่องดู ฉันไม่เข้าใจนาวกงเพลงดูนาวกงเพลงด,งงดูฉันเข้าใจปเปอรเซบเปอรเซบฉันไม่เข้าใจนาวปอรเซบ นังเปรเซบุไม่เป็นไรดืนาดาดืนาดดไม่มีนาดานาดาไม่มีคน นิ่งแกงนิ่งแกงฉันหัวเราะมากเอวรียวตังตุเอริวตังต,ต,งตุฉันกินเยอะมากเอวโกม,มูตังตุ e อ como t a ั t o ุฉันเรียนเยอะมากเอ e s t ู d o tanto เอ e s t u d o tanto คุณดื่มเยอะมากในงานเลี้ยงว c เ bebeu t a ั t o ุน f ฟ s t a v o เ ê b บเบลตังต o น a ฟส s ต a พวกเราจ่ายเยอะมาก n น s ป a ก a m o s t ั n t ุ n น s ป a ก a ม o s ตังตุคุณพูดมากฟาลาชตั t ตุ a า a ลาชตังตุ ฉันจ่ายเยอะมากกับการซื้อของกิร์สเทตันตูดิเนรรนัสกงเปรัชกิร์สเทตันตูดิเนรรนัสกงเปรัชคุณอยากกินช็อกโกแลตเยอะนาโกมาสตังตูช็อกโกแลตตช นำโกมาสตังต <IL> ุชโกแลตุชคุณมีเสื้อ <tain> ผ <lands> ้าเยอะมากแต่งแตงตัชรูปัแต่งแตงตัชรูปัคุณปรารถนาอะไรคกอดิเซย q u e d e s e j a คุณคิดอะไรอ g ร a ช a อู a า h a ใครรู้อันนี้บ้างแกงซบอิสตแกงซับอิสต อยู่กับฉันฟิกคกมิกุฟิกคืกมิกุยินดีต้อนรับกลับบ้านแบงวิงด้วกาซจแบงวิงด้วยกาซจฉันต้องไปแล้วเตงยูดีร ยคุณสบายดีไหมกมูอุอชตากมูอุอชตาฉันสบายดีอุอชตบัยอุชตบยฉันไม่สบาย n e s น o u b e บาย e น t o u สบ m ฉันไม่สบาย e ันไม่สบายสบายัน่ายนไม่สบายน a d e ส s a d e ั s ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ